สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับวันนี้เข้าสู่ช่วงเช้าของวันที่ 12 ของภารกิจหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองโคลอมโบประเทศศรีลังกานะครับซึ่งในช่วงเย็นในวันนี้เราก็จะเดินทางออกจากจุดหมายนี้ไปยังจุดหมายสุดท้ายก็คือเมืองซาลาลาประเทศโอมานครับ ขณะที่ภารกิจของหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดนะครับหลังจากที่เดินทางมาถึงท่าเทียบเรือเมืองโคลัมโบประเทศศรีลังกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของเมื่อวันก่อนเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือว่าเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับโดยมีกองทัพเรือศรีลังกาให้การต้อนรับอย่างเต็มที่ด้วยการจัดเรือคุ้มกันและก็วงโยธวาทิตนะครับที่บรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ให้การต้อนรับอย่างชื่นมื่นและก็แสดงออกถึงความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศครับพร้อมกันนี้นายธินกร กรรณสูตรเอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาและคณะก็ได้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยครับพร้อมกันนี้ยังมีการหารือนอกรอบนะครับที่สถานทูตไทยประจำเมืองโคลัมโบด้วยโดยร่วมกับผู้บัญชาการทหารเรือเจ้ากรมยุทธการและผู้บัญชาการภาคตะวันออกของกองทัพเรือประเทศศรีลังกาด้วยครับ และทั้งนี้หมู่เรือปราบปรามโจรสลัดจะเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปคือเมืองซาลาลาประเทศโอมานซึ่งมีกำหนดการจะถึงในวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนนี้ครับ ส่วนในช่วงเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นมารู้จักกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองศรีลังกาครับว่าทำไมเราเดินทางมาตั้งไกลถึงต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่าพระเขี้ยวแก้วแห่งนี้ครับ